ไหวนะคะ เห็นไหมคะว่าความสนุกไม่เคยเข้าใครออกใคร
ครับผม
อยู่ด้วยกันนะคะ อีกแค่สิบเพลงสุดท้ายค่ะ อยู่ด้วยกันเนาะ
ขึ้นไป
อยู่ด้วยกัน วันนี้วันอาทิตย์
ครับ
พรุ่งนี้ทำงานไม่ไหวก็ลาค่ะ มันไม่ได้มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรา spoil ก็คือเดี๋ยวเราจะมีเพลงสุดยอดอมตะไพเราะให้ท่านได้พักขาสักครู่สามเพลง แล้วเราก็จะมาเป็นเพลงเอเชียอาเซียนท่วงทำนองที่แบบว่าเออเราหยิบยืมเข้ามา
ครับ
อีกสี่เพลง แล้วเราก็จะจบด้วย
ครับ
Carnival นั่นแปลว่าน้องๆแดนเซอร์จะไปอยู่กับท่าน และเราจะต่อเนื่องและเต้นกันแซมบ้าใดๆนะคะ
ถูกต้องครับ
อีกแป๊บเดียวเองอยู่นะคะ อย่าไปไหนนะคุณแม่นะคะ โอเค งั้นก็พร้อม พร้อมแล้ว
ถูกต้องครับนักร้องท่านนี้นะครับเป็นต้นฉบับเลยนะครับคุณชัดชัยชัชวาลจุดเสียใจไว้ที่ฉัน
ไว้ที่ฉัน
อย่าเสียใจนักเลย ฉันก็เคยเสียอกมากมาย เสียใจช้ำใจทุกวันเวลา ที่เคยจะฆ่า ตัวเองมาแล้วหลายที หยาดน้ำตา ของนางไหล เป็นทางมันเหมือนฉันก็นี้ ทุ่มเทรักเขาหวังร่วมชีวิต วิวาที่มี มั่นหมายนั้นไม่ใช่เรา เราคือทาง สีรักเป็นทานบำเรอความให้ให้เขา เขาคงสุขสมระทมที่เรา ฉันเคยเดินเท้า เศร้ามาแล้วเป็นปี อย่าเสียใจ นักเลย เมื่อเราเคยเคยช้ำเหมือนกันนี หันมารักกันรักมันชี รักษาใจที่เคยมีแต่อะไร ให้กัน
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือครับ ครับผมชัชชัยชัชวาลก็ดีใจที่มีโอกาสมาร่วมงาน ยิ่งใหญ่วันนี้นะครับก็ก่อนจากกันก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องนะครับทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขสดชื่นจงมีแต่ความสำเร็จมั่งมีสีสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากผมชัชชัยชีวันครับโอกาสหน้าพบกันอีกครับสวัสดีครับ